วันนี้มาที่ที่ดินธาตุพนมนะครับ มาเรื่องรังวัดสอบเขตนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่นันอธิบายว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วรังวัดเอกชนนะครับจะยื่นรังวัดได้ก็คือผู้ขอจะต้อง นัดทำสัญญากับรังวัดเอกชนแล้วก็ยื่นคำขอพร้อมกับสัญญาแล้วก็ทางเอกชนก็จะเอาสัญญาแนบยื่นรังวัดเพื่อนัดรังวัด การรังวัดสอบเขตนี้ถ้ากรณีการรังวัดสอบเขตเนี่ยถ้าไปวัดแล้วมีการคัดค้านกันการคัดค้านก็มีคัดค้านสิทธิ์การคัดค้านสิทธิ์เนี่ยต้องไปดำเนินการทางศาลแต่การรังวัดสอบเขตถ้ามีแนวเขตคัดค้านกันเนี่ยรังวัดเอกชนเนี่ยสามารถดำเนินการได้แต่ผู้ขอจะต้อง ยินยอมให้รังวัดเอกชนเป็นผู้ดำเนินการนะครับก็บันทึกเพิ่มเติมแล้วรังวัดเอกชนก็สามารถรังวัดสอบเขตโดยคัดค้านเขตได้เลยครับผม
ครับผมถามนิดนึงสิว่า เวลาเซ็นเนี่ย จำเป็นไหมต้องมาเซ็นที่สำนักงานที่ดิน
จริงๆแล้วสามารถนัดเซ็นสัญญากัน ที่อื่นก็ได้ครับไม่ได้ฟิกว่าสำนักงานที่ดินแต่เพื่อความโปร่งใสเพื่อความเชื่อมั่นของลูกค้าผมแนะนำว่าเราก็นัดสำนักงานที่ดินเราจะได้ยื่นคำขอให้ผู้ขอได้เลยเพราะบางครั้งสำนักงานที่ดินอาจจะต้องขอดูโฉนดฉบับตัวจริงเพื่อประกอบการรับคำขอและนัดรังวัดต่อไปครับ
ครับแล้วขั้นตอนล่ะครับ อันดับแรกเนี่ยเรากดบัตรคิว
ขั้นตอนก็คือหนึ่งเราต้องมารับบัตรคิวเพื่อให้ทางเจ้าที่เขาตรวจสอบหลักฐานต่างๆก่อนว่าครบไม่ครบอย่างไรไม่มอบถูกต้องหรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะนัดคิวจะได้เรื่องจะได้ไม่ล่าช้าเพราะถ้านัดคิวไปแล้วเนี่ยทางฝ่าย รับคำขอเนี่ยเขาก็จะเอาเข้าสู่กระบวนการของระบบฐานข้อมูลกรมที่ดิน
ครับแล้วเราวันเนี้ยเรามายื่นเนี่ยพอเรายื่นไปแล้วเนี่ยกี่วัน
ก็คิวรังวัดเอกชนเนี่ยก็ประมาณ25
ถึงคิวรางวัล
วันทำการนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ต้องรอคิวจากของสำนักงานที่ดินหรือกรมที่ดินนะครับผมเป็นทางเลือกใหม่ของ ผู้ที่ใช้บริการครับผม
เอาแล้ว หลังจากสมมตินัดเราแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปลงรังวัดเนี่ยแล้วหลังจากนั้นประมาณกี่วัน
อ๋อ
ถึงจะได้โฉนด
อันนี้ ก็ต้องเข้าใจว่าการรังวัดเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับการแจ้งข้างเคียงนะครับถ้าข้างเคียงเขามารับรองแนวเขตครบเนี่ย ทางบริษัทรังวัดเอกชนก็สามารถรังวัดขึ้นรูปแผนที่แล้วส่งเรื่องได้เลยถ้าข้างเคียงไม่ครบก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบกรมที่ดินก็คือมีการสอบถามที่อยู่จากทะเบียนราษฎร์เพื่อมาปิดหนังสือแจ้งแล้วก็ การปิดหนังสือแจ้งก็มีระยะเวลา30วันถ้าข้างเคียงรายนั้นไม่คัดค้านไม่อะไรทางรังวัดเอกชนก็ส่งงานแล้วก็ที่สำนักงานที่ดินก็ดำเนินการตามระเบียบต่อไปส่วน กรณีโฉนดก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักงานที่ดินเมื่อในการเบิกในการเขียนตรวจทานอันนี้เป็นหน้าที่ของ กรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินครับผม
อ๋อ โอเคครับครับขอบพระคุณมากครับคุณอนันต์